กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel บิลลี่บ้านผลบอลกับการวิเคราะห์บอลสดประจำวันอังคารที่ 12 กันยายนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะครับแล้วก็บวกบวกเฮงๆกันทุกคนเลยนะครับและแน่นอนครับวันนี้ผมก็มีฟุตบอล 5 คู่ที่คัดเนื้อเน้นๆมาให้กับคุณผู้ชมอย่างเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะเกมคู่แรกที่ผมจะเอามาวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงให้กับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่มั่นใจมาก เป็นฟุตบอล AFC U23 รอบคัดเลือก นัดสุดท้ายแล้วนะครับ ของรอบคัดเลือกนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเราจะชี้ชะตาการเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยการจะพบกับมาเลเซียคู่ปรับตลอดกาลนะครับ เราไปดู ผลงานทั้ง2เกมของทั้ง2ทีมที่ผ่านมาก่อนครับ โดยทีมชาติไทยของเรากับมาเลเซียเนี่ยอยู่ในกลุ่ม H นะครับ ผลงาน2นัดแรกมาเลเซียเนี่ย เอาชนะบังคลาเทศมา 2-0 แล้วก็ชนะฟิลิปปินส์ 4-0 ส่วนทีมชาติไทยของเราครับ เอาชนะฟิลิปปินส์มา 5-0 เลยนะครับในนัดแรกแล้วก็นัดที่2เราเพิ่งจะยำบังคลาเทศไป 3-0 แล้วก็ ต้องบอกว่าเสียผู้เล่นตัวสำคัญอย่างอนันต์ยอดสังวานที่โดน ผู้เล่นของบังคลาเทศเนี่ยเข้าปะทะอย่างรุนแรงนะครับทำให้ไหปลาร้าหักนะแล้วก็ ชวดที่จะ ลงเล่นทั้งทีมชาติไทยในนัดที่เหลือแล้วก็ อดลงเล่นในฟุตบอลไทยลีกแน่นอนแล้ว 5-6 เดือนเลยนะครับ โหเจ็บยาวเลยอ่ะคือผมก็ได้ดูเกมในนัดที่ผ่านมาด้วยต้องบอกว่า บังคลาเทศเองเข้าบอลแรงมากนะเล่นบอลหรือมันเล่นรักบี้หรือมันอะไรนะโอ้แต่จังหวะแต่ละจังหวะในบางทีเนี่ยไม่มีอะไรนะริมเส้นมั่งหน้าแบบกลางสนามอย่างเงี้ยโอ้โหมันเข้าปะทะแรงมากคือเสี่ยงต่อการบาดเจ็บแล้วไงครับทำให้สโมสรเสียหายครับลำพูนวอริเออร์เสียหายเลย ทั้งที่โอ้โหกำลัง ที่จะ มีความจำเป็นต้องใช้อนันต์นะเพื่อความอยู่รอดในไทยลีกเลยนะแต่พอเจอแบบนี้นี่เซ็งเลยครับสำหรับ ทีมชาติไทยที่ต้องสูญเสียกำลังสำคัญในแนวรุกอย่างอนันต์ยอดสังวานไปเดอโฟแบร์นะครับ ซึ่งนัดนี้ครับเกมนี้ทีมชาติไทยของเราเล่นแค่เสมอนะเพราะว่าลูกได้เสียเราดีกว่านะครับตอนนี้ลูกได้เสียเราเองเนี่ย บวก8นะครับ โห2นัดไม่เสียประตูเลยในขณะที่มาเลเซียเนี่ย2นัดก็ยังไม่เสียประตูเช่นกันแต่ว่าพวกเขายิงได้น้อยกว่าก็เลยบวก6ฉะนั้นครับเกมสุดท้ายครับทีมชาติไทยขอแค่เสมอก็จะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าสู่ Final Tournament หรือว่า AFC U23 2024 รอบสุดท้ายที่กาตาร์ที่จะจัดขึ้นในช่วง 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาคมปีหน้านะครับ โดย แฮนดิแคปเกมนี้ออกมาเนี่ยคือมัน ผมว่ามันเกินไปหน่อยคือให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับเดี๋ยวดูครับ ดูพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม ให้ไทยเราเองเนี่ยต่อ1ลูกเลย1ถึง1ลูก1ถึงลูกครึ่งนะครับต้องบอกว่าผมว่าเยอะไปในเกมที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ต้องการแค่เสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าชนะก็น่าจะชนะไม่เกิน1ลูกนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ไปดูความพร้อมสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวบอกสักนิดหนึ่งครับคือถ้าเกิดเราพลาดตกไปเป็นที่2เนี่ยต้องไปลุ้น ว่าจะได้เป็นอันดับ2ที่ดีที่สุด จากทั้งหมดเนี่ย เอา4ทีมนะครับจากทั้งหมด11กลุ่มซึ่งถือว่า แหมมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะตกรอบนะเพราะเราเองก็ไม่ได้ยิงถล่มแบบทั้ง2ทีมแบบบางกลุ่มเขามีทีมอ่อน2ทีมไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นบางทีมแมตช์แรกอาจจะยิง 5-0 แมตช์ที่2ก็ 5-0 ก็บวก10เข้าไปแล้วต่อให้จะตัดผลงานในการเจออันดับสุดท้ายของกลุ่มออกไปเนี่ยพวกเขาก็ยังน่าจะบวกเยอะกว่าเรานะครับเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องตัด แมตช์ ไม่นับผลใน การพบกับทีมอันดับสุดท้ายก็เพราะว่าบางสายนะครับบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่ม K เนี่ย มันมีบางทีมที่ ถอนทีมออกไปนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม I นะครับเกาหลีเหนือ อยู่ๆก็ ขอถอนทีมครับทำให้กลุ่มนี้ก็ไม่ครบ4นะก็เลยต้อง บางกลุ่มมันมี3บางกลุ่มมันมี4เขาก็เลยต้องนับผลงานแค่3ทีมนะแล้วก็ตัดผลงานการเจอบ๊วยของกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะออกไปเพราะฉะนั้นสมมุติเราชนะฟิลิปปินส์มาเนี่ย 5-0 นัดที่2เราชนะบังกลาเทศ2 3-0 เนี่ยเกมสุดท้ายถ้าเราอยากจะได้ผลแบบ ให้มันเป็น5เราต้องลุ้นให้ทางด้านของ บังคลาเทศเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ในอันดับ3ของกลุ่มเนี่ยเสมอนะ ไม่แพ้ฟิลิปปินส์หรือชนะเลยยิ่งดี บังกลาเทศเองก็จะเป็นที่3ของกลุ่มก็จะไม่ตัดผลการแข่งขันกับนัดนี้ทิ้งเราก็จะได้ผลงานที่ดีขึ้นอีก2ลูกกับการที่ได้ฟิลิปปินส์เป็น ขออภัยครับโอ้ยผมพูดผิดอะไม่ใช่สิต้องให้ฟิลิปปินส์ ใช่ไหม ต้องให้ฟิลิปปินส์ชนะบังกลาเทศอุ้ยขออภัยครับคุณผู้ชมต้องให้ฟิลิปปินส์ชนะบังกลาเทศเพื่อให้ฟิลิปปินส์เนี่ยกระโดดมาเป็นอันดับ3แล้วเอาบังคลาเทศไปเป็นบ๊วยซะจะได้ตัดผลงานการเจอกันของบังกลาเทศทิ้งไปซึ่งเราได้แค่3ลูกในเกมนั้น นะครับเพราะถ้าเกิด ฟิลิปปินส์เป็นที่3เราจะได้ผลงาน บวก5ทันทีนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นดีกว่านะ กราบขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ เบลอไปหน่อยครับมันเช้าครับเราวิเคราะห์กันแต่เช้านะครับคุณผู้ชม มาเสิร์ฟ ร้อนๆก่อน ที่ไหนเลยนะครับโหเราเอาทีเด็ดมาฝากคุณผู้ชมก่อนอาหารเช้าของคุณผู้ชมอีกนะครับ เรามาดูบทสัมภาษณ์และความพร้อมสักนิดหนึ่งครับ โดยทางด้านของ โดยการฝึกซ้อมเนี่ยพงศกร ตีศาสตร์นะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยอายุ23ได้กล่าวว่าถือเป็นเรื่องที่ดีครับที่เราชนะมา2เกมติดต่อกันแต่ก็รู้สึกเสียดายที่ต้องเสียเพื่อนร่วมทีมไปก็คืออนันต์ยอดสังวาลนะครับและแน่นอนครับว่าทั้งตัวผมและเพื่อนร่วมทีม จะพยายามอย่างเต็มที่ในนัดต่อไปนะครับที่จะพบกับมาเลเซียเพื่อที่เราเองจะได้เป็นแชมป์กลุ่มและผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายและผมก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะทำ เต็มที่เพื่อเพื่อนร่วมทีมของเราที่เจ็บไปนะครับโดยการเจอกับมาเลเซียก็ถือเป็นเกมที่สำคัญแม้เราจะไม่เคยชนะพวกเขาในซีเกมแต่ฟุตบอล ที่หมายถึงว่าไม่เคยชนะขออภัยครับแม้ว่าเราเองเนี่ยจะเคยชนะพวกเขามาในซีเกมแต่ฟุตบอลเนี่ยเราจะยึดสถิติเก่าไม่ได้พงศกรกล่าวแบบนี้นะครับ เราเองต้องมีสมาธิเล่นอย่างรัดกุมไม่ประมาทเพื่อที่จะทำให้ผลงานการแข่งขันและฟอร์มล่าสุดของเรา ออกมาดีที่สุดนะครับสุดท้ายเองก็ขอฝากแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราในสนามนะครับฝากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆด้วยเพราะผมเองก็เชื่อว่าแฟนบอลคือคนสำคัญที่ทำให้เราได้ทำตามเป้าหมายและเราจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะในนัดนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับทีมชาติไทยของเราจะ ลงเล่นในวันพรุ่งนี้ ในเวลา 20:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ AIS Play ส่วนใครที่อยากไปเชียร์หน้าสนามนะครับก็ไปรับชมได้ที่ชลบุรีสเตเดียมไปซื้อบัตรที่บ็อกซ์ออฟฟิศ จุดจำหน่ายตั๋วหน้าสนามเลยนะครับบัตรราคา120 บาทในฝั่งหลังประตูและ200 บาทในฝั่งที่มีหลังคานะครับ เกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ผมว่าต่อเยอะเกินไปทีมชาติไทยมาเล่นเพื่อเสมอก็เข้าเป็นแชมป์กลุ่มแล้วเพราะฉะนั้น สวนมาเลเซียเชียร์สบายกว่าเยอะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับที่เราจะวิเคราะห์แกะเกากันนะครับ เป็นอิตาลีพบยูเครนครับ ซึ่งก็เป็น ฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับ มาดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับเนี่ยครับ head to head ครับ2นัดล่าสุดเนี่ยอิตาลีชนะ1เสมอ1นะครับ ไม่แพ้ยูเครนครับ โดยฟอร์มล่าสุดของอิตาลีเองเนี่ย ก็มี แพ้อังกฤษ 1-2 ครับชนะมอลตา 2-0 แพ้สเปน 2-1 ชนะเนเธอร์แลนด์ 3-2 นะครับแล้วก็นัดล่าสุด เสมอกับมาซิโดเนียไป1-1ครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานก็ลุ่มๆดอนๆนะครับถือว่าไม่ดีครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2ส่วน ทางด้านยูเครนกันบ้างครับ ฟอร์มล่าสุดก็ชนะ2เสมอ2แพ้1ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอิตาลีเล็กน้อยครับมีแพ้อังกฤษ 0-2 เสมอเยอรมัน 3-3 นะครับชนะมาซิโดเนีย 3-2 ชนะมอลตา 1-0 และนัดล่าสุดครับพวกเขาชนะขออภัยครับเสมออังกฤษได้1-1นะครับ คู่นี้ครับ ยูเครนเองเนี่ยรอง 1.25 นะครับการเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งในอิตาลีทำได้ดีกว่าชัดเจนครับชนะไปถึง 4 เสมอ 2 ไม่มีแพ้แต่ว่าวันนี้ครับได้เล่นในรังเองเนี่ยและอิตาลีก็เล่นในรังตัวเองในบ้านตัวเองเนี่ยค่อนข้างดี แต่ขนาดไม่ แต่ว่าชนะไม่ค่อยขาดนะครับส่วนยูเครนเองเนี่ยรู้วิธีที่จะออกมาเยือนแน่นอนวันนี้พวกเขา ถึงแพ้ก็ไม่น่าขาดไม่น่าจะถึงเลทที่ออกมาเพราะฉะนั้นฟันยูเครนรับเงินเยนแน่นอนครับ ฟันธงผ่านไปแล้ว2คู่นะครับคุณผู้ชม อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เราเองก็มีทั้ง YouTube TikTok นะครับแต่ว่าบอกตามตรงครับ TikTok ไม่รู้เป็นอะไรนะลงคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลไปชอบไม่ให้ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็หลักๆนะครับมาติดตามที่ YouTube กันก็แล้วกันครับทั้ง YouTube Short ครับคลิปสั้นแล้วก็การวิเคราะห์ยาวๆเต็มๆคลิปแบบนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ช่องบิลลี่บ้านผลบอลเรากันด้วยนะครับ แต่คู่ต่อไปครับโบลิเวียพบอาร์เจนตินา เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับโหต้องบอกว่า โอ้พวกเขาเริ่มเตะกันแล้วนะครับเร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเอเชียของเรายังไม่ได้เริ่มนะครับแต่จะเริ่มปลายปีนี้แหละครับไทยจะเปิดบ้านรับการเยือนของจีนก่อนในนัดแรกเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ไทยด้วยอ่ะกลับมาที่โบลิเวียพบอาร์เจนตินาครับ คู่นี้เตะตี 3ตรงครับคุณผู้ชม ก่อนเกมก็มีกระแสข่าวออกมาเนี่ยครับว่า นักเตะอาร์เจนตินาเนี่ยเหล่านักเตะอาร์เจนตินาเนี่ยได้รับออกซิเจนกระป๋องนะครับเนื่องจากสนามฟุตบอลที่จะใช้การแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยสนามเอนันโดซิเลสเมืองลาปาสประเทศโบลิเวียเนี่ยตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล ถึง 3,637 เมตรครับคุณผู้ชมลองจินตนาการดูครับว่าที่เรา ที่ไปเตะกันเนี่ยมันสูงกว่าทะเลระดับน้ำทะเลเนี่ย3 กิโลครึ่งอ่ะเหมือนเราอยู่หาดพัทยาแล้วมองขึ้นไปมันสูงกว่านั้นอ่ะ เตะขึ้นกันอยู่บนนั้นเพราะฉะนั้นผมว่ามีปัญหาเรื่องของ การหายใจด้วยแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมครับว่าอาร์เจนตินาเนี่ยเคยบุกไปแพ้โบลิเวียมาแบบเละเทะด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ 5-0 ป่ะเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเพราะว่านักเตะนี่วิ่งไม่ออกครับมันหายใจไม่ออกคุณผู้ชมอยู่สูงขนาดนั้นน่ะจะเอาแรงที่ไหนเอาเรี่ยวแรงที่ไหน เอาปอดที่ไหนไปวิ่งไปหายใจได้นะครับ โอ้ไม่ว่าจะแชมป์โลกหรือโหดแค่ไหนนะมนุษย์ต่างดาวเผลอๆก็สู้ไม่ได้นะ ซึ่งเกมนี้ครับอาร์เจนตินาแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของ สภาพอากาศในเรื่องของการบุกมาเยือนและเสียงเชียร์ต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่า อาร์เจนตินาเนี่ยบุกมาต่อ 0.75 นะครับ ซึ่งโบลิเวียการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ เพราะว่าสนามอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากอย่างที่ผมบอกไปนะครับทำให้ทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยทุกทีมไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือใครก็ตามนะครับบราซิลเปรูอาร์เจนตินาชิลีอะไรพวกนี้ที่มาเยือนเนี่ยแทบจะ วิ่งไม่ออกหมดเลยนะครับ แต่อย่าลืมครับว่าอาร์เจนตินาเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์มาเยือนไปแล้วถ้าพูดถึงนะเพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะมีเตรียมรับมือมาให้ดีขึ้นแล้วก็อย่าลืมครับว่าเขามีเทพเจ้าแห่งลูกหนัง คนปัจจุบันของโลกใบนี้อยู่นั่นก็คือเมสซี่นะครับที่สามารถเนรมิตทุกอย่างให้ทีมได้นะครับแล้ววันนี้ผมก็เชื่อมั่นครับว่าจะทำให้ คนดูอาร์เจนตินาไม่ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยครับคู่นี้ กดอาร์เจนตินาดับซ่าโบลิเวียอย่างแน่นอนครับ ไปดูกันที่คู่ถัดไปครับเปรูเจอบราซิลก็ยังเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ อยู่นะครับ คู่นี้เตะ คือถ้า มันเตะ 9 โมงเช้าเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวเช็คสักครู่นะ น่าจะเป็น 9 โมงเช้าอีกวันหรือเปล่าฮะ แป๊บนึงนะครับ เปรู อาร์เจนตินา ใช่ครับแต่ว่าเราฟันธงกันวันนี้ไปเลยครับแต่ว่าเขาจะเตะกันจริงๆเนี่ยก็คือข้ามไปวันที่13นะครับเป็นวันพุธ นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเช้ามากอ่ะผมก็วิเคราะห์วันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมได้ ลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวางแผนการลงทุนล่วงหน้านะครับจะได้รอบคอบกว่าใครๆนะครับ โดยคู่นี้ครับบราซิลเองต่อลูกครึ่งครับเจอกันมาทั้งหมด10นัดบราซิลชนะไปถึง8และแพ้แค่2นัดครับแถมราคาในบราซิลต่อ 1.5 รับรองครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวครับเราไปดู ในส่วนของตารางคะแนนกันสักครู่หนึ่งครับสักนิดหนึ่ง เนี่ยครับทางด้าน ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยเวลาเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยเขาจะแข่งกันแบบ กลุ่มเดียวเตะเป็นลีกไปเลยนะครับคุณผู้ชมเจอกันเนี่ย10ทีม ถ้าเจอกัน ก็เป็น18แมตช์อ่ะแล้วให้รู้เรื่องไปเลยนะครับว่าใครจะได้ไปเนี่ยก็จะมี ทางด้าน อันดับ 1-4 ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็อันดับ5กับอันดับ6เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเพย์ออฟกันเองก่อนแล้วเอา1ทีมไปเพย์ออฟกับ ทวีปอื่นหรือเปล่าหรือว่าทั้ง2ทีมเนี่ยได้สิทธิ์ไปเพย์ออฟกับ ทวีปอื่นเลยซึ่งน่าจะเป็นเอเชีย1ทีมหรือเปล่า เดี๋ยว ใกล้ๆแล้วผมจะเอาข้อมูลมาบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะครับ ได้แต่ได้น้อยกว่าเอเชียนะครับได้โควต้าน้อยกว่าเอเชียเพราะอย่าลืมครับว่าเอเชียเรามี48ทีมในขณะที่อเมริกาใต้เขาเตะกันแค่10ทีมนะครับได้ไป 5-6 ทีมเนี่ยผมว่าโคตรเยอะแล้วแต่เราเองเนี่ย48ทีมได้ไป8ทีมครึ่งนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วโหมันแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ นะไม่ มันแค่ประมาณสัก 20% นะ แต่ถ้าเกิดเรามาดูเนี่ย ทวีปอเมริกาใต้เนี่ย สมมุติได้ไปหมดเลย6ทีมเนี่ยพวกเขาได้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 60% เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ บราซิลแข่งไป1นัดเนี่ยครับชนะ1ชนะไป1แล้วนะครับ ชนะใครอ่ะชนะโบลิเวีย 5-1 นะครับเมื่อวันที่9สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่านะ เปรูไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งสำหรับบราซิลแล้วถ้าเกิดใครดูเนี่ยดูสถิติเนี่ยเจอกัน10นัดบราซิลชนะไปถึง8โอ้โหมันคือ 80% ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับ กดต่อบราซิล ซิล3แต้มอย่างแน่นอนครับผม และคู่สุดท้ายครับที่เราจะมาวิเคราะห์ และฟันธงให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะ คู่นี้คืออุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับ สกอตแลนด์จะพบกับอังกฤษ ดูก่อนนะครับ อังกฤษ บุก มาต่อ1ลูกนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด5นัดอังกฤษชนะไป3และก็เสมอ2นะครับ เนี่ยครับสถิติการพบกัน ก็จะออกไปทาง อังกฤษชนะเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3-2 ชนะ 3-1 ชนะ 3-0 นะครับแล้วก็มีเสมอ 2-2 แล้วก็ผลงานนัดล่าสุดคือปี 64 ที่เจอกันอังกฤษเสมอสกอตแลนด์ 0-0 คือในอดีตเนี่ยอังกฤษเหนือกว่านะพอ ใกล้ๆปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันไปแล้วนะครับเสมอกันซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งผลงาน 6 นัดหลังสุด ของสกอตแลนด์เนี่ย ชนะไปถึง 5 นะคุณผู้ชมเสมอ 1 ก็มีชนะไอร์แลนด์นะครับ 2-1 ในยูฟ่าเนชั่นลีกบุกไปเยือนยูเครนนะครับเสมอ 0-0 นะครับเล่นในบ้านชนะไซปรัส 3-0 เล่นในบ้านชนะสเปน 2-0 ออกไปเยือนนอร์เวย์ชนะ 2-1 แล้วก็เล่นในบ้านชนะจอร์เจีย 2-0 นะครับส่วนผลงานของอังกฤษครับก็ พอๆกันครับ ชนะไปถึง 5 ครับ แล้วก็แพ้ 1 นะครับใน 6 นัดล่าสุด มีชนะเซเนกัล 3-0 ในบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ แพ้ฝรั่งเศส 2-1 ในฟุตบอลโลกเช่นกันครับ มีบุกไปเยือนอิตาลีแล้วก็ชนะมา 2-1 ครับ เล่นในบ้านชนะยูเครน 2-0 เยือนมอลตาชนะ 4-0 นะครับ แล้วก็เพิ่งจะเล่นในบ้านชนะมาซิโดเนียไป 7-0 ใน 19 มิถุนายน เป็นฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับ จากสถิติครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกเลยว่าสกอตแลนด์เนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับ ชนะรวดเลยมา 8 นัด ส่วนอังกฤษเองเนี่ยยังไม่ค่อยแน่นอน เท่าไหร่นะในการมาเยือน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเต็มที่น่าจะแค่เสมอที่อังกฤษต่อหนึ่งลูกผมว่ามันเกินจริงไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยครับสกอตแลนด์แดนสวรรค์อย่างแน่นอนครับผม เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล 5 คู่เนื้อเน้นๆเด็ดๆประจำวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel Billy บ้านผลบอลให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จะเป็นคู่ใด และจะเด็ดขนาดไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ